โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่เอ็มก็อยู่ใน map ของ Toilet Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับเกมก็ได้อัปเดตแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นอัปเดต New Titan Update ซึ่งในอัปเดตครั้งนี้ครับก็จะมีตัวละครใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาถึง ห้า ตัวละครครับทุกคน ซึ่งก็จะเป็นอัปเกรด Titan Drill Man นะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้า Titan Drill Man แล้วก็จะมีอีก สาม ตัวครับ ซึ่งจะอยู่ในกล่องของ Injured Titan Case นะครับ และ Hyper Upgrade Titan Speaker Man ครับ ซึ่งจะอยู่ในกล่องของ Injured Titan Case นะครับ และก็จะมีการแก้ไขในเรื่องของ Post Office ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่าตัวละครแรกครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่น้องๆนะครับ สามารถจะหาได้ง่ายที่สุดตัวนี้ครับ คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับน้องๆทุกคนก็สามารถจะซื้อได้จากช็อปนะครับ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ โอเค ซึ่งตัวนี้พี่เอ็มก็มีแล้วเรียบร้อยนะครับผม และตัวที่ สอง สาม สี่ ครับ จะได้จากการเปิดจากกล่องนะครับ Exclusive Injured Titan Case ก็จะมีเป็นเจ้าซอนะครับ อัปเกรด Titan Camera Man Toxic อัปเกรด Titan Camera Man นะครับ และเป็นเจ้า Hyper อัปเกรด Titan Speaker Man นะครับผม ซึ่ง สาม ตัวนี้นะครับ ก็โอกาสจะได้ก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล่องราคาละ ห้าร้อย gem นะครับ ทุกคนบอกเลยว่าอ่าพี่เอ็มยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีก็จะมารีวิวให้น้องๆทุกคนได้รับชมนะครับ และอีกหนึ่งตัวละครครับที่อัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้ครับ เออก็จะอยู่ในโซนของ Endless Mode นะครับทุกคน ซึ่งน้องๆทุกคนนะครับจะต้องทำให้เราครับติดบอร์ด top หนึ่งร้อยให้ได้ครับ ติดในบอร์ดของ top หนึ่งร้อยให้ได้ครับ เพราะเราจะได้เป็นรางวัลนะครับ เป็นอัปเกรด Titan Drill Man ครับทุกคน บอกเลยว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่เป็นระดับนะครับ Ultimate ซึ่งก็น่าจะสูงกว่าตัวละครที่เป็น Godly หรือว่าน่าจะเก่งกว่านะครับพี่เอ็มว่านะ เพราะว่า damage เขาครับ เริ่มต้น แปดพัน และสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บอกเลยว่ามันเยอะมากครับทุกคน และ rank นะครับ เริ่มจาก สามสิบ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ cooldown สอง วิเหลือ หนึ่ง วินาทีนะครับผม บอกเลยว่าตัวนี้ก็อาจจะต้องพยายามกันสักหน่อยครับ ถ้าเราไม่ติด top ร้อยก็อาจจะต้องหาหา trade นะครับ หรือว่าหาซื้อเอานะครับ ซึ่งอันนี้พี่เอ็มก็ไม่รู้ว่าพี่เอ็มจะหาซื้อได้ไหมหรือว่าจะทำให้ติด top หนึ่งร้อยได้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับพี่เอ็มก็จะขอมารีวิวครับตัวนี้ก่อนเลยครับสำหรับตัวนี้ครับ Titan Drill Man นะครับผมพี่เอ็มก็ซื้อมาแล้วเรียบร้อยครับผม และสำหรับเจ้าสว่านของเราครับทุกคนเริ่มต้นวางนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท โอเค อุ้ยใหญ่อยู่นะสำหรับเจ้าไททันสว่านนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่เอ็มขอวางไว้ตรงไหนดีอะวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับผมอือ โอเค เริ่มโจมตีแล้วครับ เหมือนว่าจะเป็นการใช้สว่านในการจิ้ม <laughs> เหล่า toilet นะครับทุกคน แต่ว่าพี่ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ เดี๋ยวขอเปิดเสียงก่อนนะ เอ๊ะทำไมไม่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยล่ะครับ หรือว่าพี่ไปปิดเสียงหรือเปล่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ มี monster หลุดไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางก่อนครับ โอเค มาครับสำหรับเจ้าสว่านนะครับ damage เริ่มต้นครับ หนึ่งพันห้าร้อย ระยะนะครับเป็น ยี่สิบ แล้วก็ cooldown หนึ่งวินาทีนะครับผม เออถ้าถ้ามาดูจากใกล้ๆนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าสว่านเขาจะหมุนด้วยนะครับ เมื่อกี้อ่ะ ไม่มั่นใจว่าน้องๆเห็นกันหรือเปล่านะครับ มาครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่สองนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท จัดมาครับ ตอนนี้ก็ damage เป็น ห้าพัน นะครับ ระยะเป็น ยี่สิบห้า และก็ cooldown ยังเท่าเดิมนะครับผม นี่ไงนี่ไง <laughs> สว่านเขาหมุนด้วยนะครับทุกคน โอ้โห เท่เลย และก็ขั้นที่สามครับ อัปเกรด สามพัน บาท โอเค วิ่งเหมือนว่าระยะจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับ อ่า ระยะตอนนี้นะครับจะเป็น ห้าสิบ แล้วก็ เดี๋ยว <laughs> damage ลดลงเหรอครับ เป็น สองพันสามร้อยสามสิบสามจุดสาม damage นะครับ แต่ว่า cooldown เหลือ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับทุกคน เอ้ย ถือว่าโจมตีไวมากครับ โอเค แล้วก็ตอนนี้นะครับ อ่า เจ้าสว่านของเราครับ จะมีลำแสง ออกมาจากที่หน้าอกครับทุกคน มาครับ แล้วก็เจ้าสว่านนะครับ ขั้นที่สี่ อัปเกรดนะครับ ห้าพัน บาท เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อัปเกรดเต็มในขั้นที่สี่นะครับทุกคน ซึ่ง damage เขานะครับก็จะเป็น ห้าพัน ระยะนะครับจะอยู่ที่ หกสิบ และ cooldown ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับผม อ่า ถือว่าตัวนี้ก็ยังไงดีล่ะ <laughs> น้องๆคิดว่ายังไงครับ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ราคาอาจจะสูงเกินไปนะครับ ถ้าเทียบกับความสามารถของเจ้าสว่านนะครับทุกคน เรื่องของการโจมตีนะครับ ก็ยังโจมตีเป็นแบบ หนึ่งตัวนะครับ ยังไม่ได้โจมตีเป็นอ่า splash หรือว่าโจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับ และก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่พี่เอ็มเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับทุกคนคือในเรื่องของระยะครับ ระยะที่อ่าเจ้าสว่านนะครับ ที่เขาจะปล่อยเลเซอร์ก็น่าจะเป็นโซนสีแดงหรือเปล่าใช่ไหมครับ แล้วก็ในโซนที่เป็นอ่าสีขาวครับ ตรงวงกลมสีขาวก็น่าจะเป็นการใช้สว่านที่มือใช่ไหมครับทุกคนเนาะพี่เอ็มคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ และก็ wave ที่ ห้าสิบ ครับ wave ที่ ห้าสิบ ในโหมด hard นะครับ ก็น่าจะผ่านไปได้อย่างสบายๆนะครับทุกคนสำหรับเจ้าสว่านตัวนี้นะครับ บอสจะออกมาฝั่งไหนโอเคมาแล้วครับ เจ้าบอสของเรา และก็ เรียบร้อยครับ โอเคครับทุกคนและสรุปนะครับ เจ้าสว่านตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ damage ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับ damage ห้าพัน แต่ว่าโจมตีไวครับ และใช้เงินอัปเกรดเขานะครับหนึ่งตัวตั้งแต่เริ่มวางนะครับ จนอัปเกรดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับ ถือว่าก็เป็นหนึ่งตัวที่ใช้เงินอัปเกรดไม่เยอะ แล้วก็สามารถจะใช้ลงเล่นได้หลายตัวอัปเกรดไม่นานนะครับ แล้วก็นำไปลงเล่นนะครับ ฟาร์มเงินในด่านของ Nightmare หรือว่าในด่าน Hard ได้ค่อนข้างดีนะครับผม แต่ว่าถ้าจะเป็นในเรื่องของ Endless Mode อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แนะนำมากนะครับ เพราะว่าเขาจะมี damage ที่ค่อนข้างจะน้อยเกินไปนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้การรีวิวเจ้าสว่านก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คลิปก็น่าจะไม่นานเท่าไหร่นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าพี่เอ็มจะมารีวิวตัวไหนก็อย่าลืมที่จะกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย